ในวันหยุดวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์กระทรวงคมนาคมคาดการณ์ว่าประชาชนจะเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครมากที่สุดนะคะซึ่งทางผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ สถานีรถไฟหัวลำโพงมีประชาชนเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครจำนวนมากซึ่งทางผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างตามจังหวัดต่างๆอย่างแน่นอนขณะเดียวกันประสานตำรวจมาอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการรถแท็กซี่รวมทั้งประสานรถเมล์ขสมก.ที่มาร่วมให้บริการประชาชนค่ะ
พอหัวลำโพงเนี่ยนะเราจัดให้มีคิวแท็กซี่เนี่ยนะให้มารอรับอยู่ที่ด้านหน้าของสถานีอยู่แล้วนะฮะด้านข้างสถานีเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วครับผมก็จะมีตำรวจนะฮะตำรวจจราจรเราเนี่ยตำรวจรถไฟเราเนี่ยจะคอยบริการอย่างเต็มที่ส่วนเจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยก็จะมีนะเจ้าหน้าที่จากสถานีกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยจะระดมมาช่วยให้อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารได้ทั้งหมดครับ
ประชาชนต่างก็ขนสัมภาระมาจากภูมิลำเนานะคะนำไปใช้ในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารของใช้จำเป็นนะคะไม่เว้นแม้แต่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ค่ะครั้งแรกค่ะ
ค่าโดยสารเท่าไหร่คะค่า
766 บาทค่ะรวมทั้งค่ายกขึ้นยกลงด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะคะที่มีประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้าอย่างเช่นชาวเมียนมาคนนี้นะคะที่เดินทางมาจากชายแดนเจดีย์3องค์ได้นำพระพุทธรูปและเครื่องนุ่งห่มที่เป็นของเมียนมาติดตัวมาด้วยค่ะ
ไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
อือฮะแล้วกลับมาทำงานเนี่ยค่ะเอาของอะไรจากบ้านมาบ้าง
ครับผม ตอนนี้ก็เสื้อซื้อมาจากที่บ้านมา
อ่าฮะ
เสื้อที่พม่าครับครับผม
แล้วก็เอาอะไรพระ
แล้วก็เอาผ้ามา
ขณะที่การให้บริการรถแท็กซี่ที่สถานีขนส่งหมอชิดในช่วงเช้ามืดก็มีไม่เพียงพอนะคะเพราะว่ารถโดยสารที่เข้ามาสู่หมอชิดนั้นเข้าพร้อมๆกันบขส.ได้เตรียมรถ2แถวช่วยส่งผู้โดยสารไปยังสถานีรถไฟฟ้า BTS ค่ะ
แต่ในส่วนของผู้โดยสารเนี่ยอยากจะแนะนำนิดนึงถ้าผู้โดยสารมาขึ้นในพื้นที่ที่ทาง เราจัดให้เนี่ยค่ะมันจะได้รับความปลอดภัยเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของวงจรปิดสามารถตรวจสอบได้กรณีของหายหรือลืมของบนรถเนี่ยมันเช็คได้เลยว่าทะเบียนรถคันไหนแล้วเราหาได้เลยว่าคนขับจากทางไหนโดยเราจะประสานศูนย์วิทยุหรือประสานจากทางอู่ของรถคันนั้นนะคะมันจะดีกับผู้โดยสารมากกว่าค่ะ
สำหรับท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะเริ่มมีประชาชนทยอยเข้ากรุงเทพต่อเนื่องค่ะนายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเปิดเผยว่าวันนี้จะมีเที่ยวบินหนาแน่นที่สุด 693 เที่ยวนะคะ คิดเป็นจำนวนผู้โดยสารกว่า 102,000 คน ทางท่าอากาศยานก็ขอความร่วมมือเพิ่มจำนวนรถขสมก.เส้นทางส่งผู้โดยสารถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS และอนุสาวรีย์จากปกติ 21 เที่ยวเป็น 29 เที่ยว และปรับเวลารถออกจากสนามบินทุกๆ 30 นาทีเป็นทุกๆ 5 นาที รวมทั้งประสานงานกับ 13 สหกรณ์แท็กซี่ที่เป็นสมาชิก จัดรถแท็กซี่เข้ามาให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ